สวัสดีค่ะ วันนี้นางเชอจะพาไปสถานีรถไฟขอนแก่นแก่นแก่นนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะ ตั้งแต่เขาทำสถานีใหม่ นางเชอก็ยังไม่เคยเข้าไปเลย เดี๋ยวนางเชอจะพาไปดูความอลังการของสถานีรถไฟของเรานะคะ เห็นไหมคะ มันมีข้างบนด้วยเนาะ เป็นสองชั้นเนาะ ชั้นแรกก็ฉันรักเธอตลอดมุกนี้ตลอดเนาะ ไม่ขำเนาะ ตั้งแต่เขาทำใหม่มานี่อลังการมากเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็ตอนท้ายคลิป เดี๋ยวจะมีตารางเวลาตารางเดินรถให้ชมนะคะ อยู่ตรงท้ายคลิปเนาะ ตารางเดินรถของสถานีรถไฟไฟไฟ วันนี้ก็จะบรรยากาศน่านอนมากเนาะ อากาศอึมครึมอึมครึม อ่ะ เสาธงชาติกับบักใหญ่ใหญ่ใหญ่เนาะค่ะ พื้นใหญ่เนาะ ขวามือก็จะเป็นลานตลาดนัดนะคะ ทุกวันนี้ยังไม่มีเนาะ ซ้ายมือก็จะเป็น ตลาดรถไฟ ตลาดขายผลไม้เนาะ เขากำลังก่อสร้างใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาไปไปชมนะคะ ว่าตลาดรถไฟเขาขายอะไรบ้างเนาะ นี่เราก็เข้ามาข้างในแล้ว ที่จอดรถก็เยอะนะคะทุกคน มีพี่ที่จอดรถเยอะ มีพี่รปภรักษาความปลอดภัยเนาะ หนูก็ถามเขาว่า เออ ชั้นสองขึ้นไปได้ปะคะ มันจะมีสองชั้นเนาะ อันเพิ่นเลยบอกว่า อ๋อ เขาเปิดเป็นเวลาตัวละ คันอยากขึ้นไปนั่นก็ต้องไปขอสถานนายสถานี ก็เลยว่า ว้าย ผู้ใดสิกล้าไปขอ ก็เลยว่า เออ ไม่สั่นก็เก็บภาพบรรยากาศ ด้านล่างให้ชมเนาะค่ะ อืม อ่า เอ่อ เวลาเขาจะขนส่งมอเตอร์ไซค์จั่งซี้ แนะนำขนส่งของรถไฟเนาะค่ะ เขาเจ้าคิดบ่แพงเนาะ เคยส่งจากขอนแก่นไปรังสิต เอ่อ บ่กี่บาทนึงเนาะค่ะ ถูกๆนึงเนาะ อันนี้ก็เป็นบริ บริเวณบรรยากาศภายในเนาะค่ะ ตอนแรกว่าจะไปถ่าย เอ้า คือบ่เว้าไทย ตอนแรกจะไปถ่ายมิวสิกเนาะ ทีนี้ที่นั่งมีแต่พระ เขาเจ้าแบบว่ามารอ รอขึ้นรถเนาะ แม่ค้าอะไรอย่างงี้ก็มีเยอะไม่กล้า แบบว่าจะไปถ่ายมิวสิกอะไรอย่างงี้เนาะ นึกว่ามันจะเป็นที่นั่งเหมือน อ่า สถานีรถไฟเก่าเนาะ เหมือนอันเก่าแต่มันเขาเจ้านั่งเต็มหมดแล้วเนาะ ดูความอลังการเวอร์วังเนี่ย ว่าจะพาขึ้นไปถ่ายข้างบนเนาะ แบบเขาก็ปิดไว้ไม่ให้ให้ขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นเวลาเนาะค่ะ เวลารถไฟมาเขาก็จะให้เดินลงมาอย่างนี้เนาะ นี่เขาก็ปิดไว้เนาะ ก็เลยให้ดูความอลังการเนาะ อันนี้จะเป็นบริเวณนอกอาคารแบบเรามาชมวิวด้านนอกเนาะ ตรงลานตรงนั้นน่ะ ก็จะตอนเย็นก็จะมีร้านอาหารตามสั่งมาขายนะคะ ประมาณ สองสาม ร้านเนาะค่ะ นี่เนาะ อลังการเวอร์วังเหมือนสถา เอ่อ สนามบินเลยอะค่ะ กว้างขวางเนาะ ที่จอดรถไม่อึดไม่อยากเนาะค่ะ <laughs> ไม่ได้ขี่นานแล้วเนาะ รถไฟปลายฝนบอกอยากขี่แม่พูดทุกครั้งนั่นแหละ จมจม แล้วก็จะมีตรงนี้มันจะเป็นลานตลาดนัด แต่ก่อนเป็นตลาดนัดนะคะ แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแม่ค้ามาขายเนาะ นะคะ <laughs> ทีนี้นางเชอก็เลยอยากโชว์กางเกงด้วยความไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็ชะเง้อมองหาผู้บ่าวมีไหมเนาะ รอใครเนาะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายนะคะ ทีนี้ผ่านมาก็เลยเออเอาสักหน่อยละกันได้มาแล้วไหนๆก็มาแล้วก็แบบมั่นใจมากเนาะ รองเท้าเหลือง ดูข้างบนเขาก็ตกแต่งสวยงามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นี้ก็เป็นตารางเวลานะคะ ขอบพระคุณนะคะที่รับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย